สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบเจอเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมมีพระเครื่องหลวงปู่แผ้วนะครับ มาเปิดราคาให้พี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชากันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาชมกันที่องค์แรกนะในวันนี้นะครับ เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญนะ ยันสวน 99 นะครับ หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะ พระออกเมื่อปี 2564 นะโดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถือว่าเป็นพระใหม่นะครับ แต่ณปัจจุบันนี่หาแทบไม่ค่อยเจอเลยนะครับพี่ๆนะ นี่ยันสวน 99 นะครับ เนื้อทองแดงมีกล่องเดิมนะองค์นี้มีกล่องเดิมสภาพถือว่าสวยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันสวนนะครับนะ ประมาณนี้ส่องให้ดูนะครับ นี่เนื้อทองแดงนะครับ สวยๆเลยนะออกวัดรางหมันนะครับ จังหวัดนครปฐมนะ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ แกะบล็อกสวยงามนะครับ เม็ดตาจมูกริมฝีปากนะเส้นเกษานะครับให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ อายุ 99 ปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ห่วงตันนะมีองค์เดียววันนี้ได้มา1องค์เท่านั้นนะครับ เอาราคา 800 บาทส่งให้ฟรีนะมีกล่องเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระผงท่ากระดานนะรุ่นอริยทรัพย์นะครับ เป็นเนื้อเขียวนะสภาพสวยๆนะครับ น่ารักน่ารักนะรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ รุ่นนี้มีประสบการณ์ปืนลูกซองยิงไม่ออกนะครับพี่ๆนะ ด้านหลังนะครับ ลักษณะของพระก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลวงปู่แผ้วปวโรออกวัดกำแพงแสนนะครับนะ เมื่อประมาณปี 49 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพี่ๆนะบางทีผมอาจจะหลงๆลืมๆบ้างนะครับ อันนี้ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับนะถ้าตัวเลขอาจจะไม่ตรงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรมีหลายรุ่นมากนะครับ บางทีผมก็จำสลับกันนะแต่รุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ พระแท้แน่นอนนะครับ 100% นะได้จากผมไปสบายใจอุ่นใจได้เลยนะครับ ได้พระแท้แน่นอนนะครับ ผมไม่เล่นพระเก๊นะครับพี่ๆนะเครดิตไม่ได้สร้างกันแค่วันเดียวนะครับ รุ่นอริยทรัพย์เนื้อเขียวแบบนี้นะครับปืนลูกซองยิงไม่ออกนะเอา200 บาทนะครับ200 บาทส่งให้ฟรีมีองค์เดียวนะครับ วันนี้ได้มา1องค์เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะยังมีเหลืออยู่นะครับพี่ๆนะพระปิดตายันยุ่งนะครับ เนื้อดีบุกนะนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมใหม่ป้ายแดงเลยนะครับนำไปขึ้นคอได้เลยนะเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ เอาราคาเดิมนะ500 บาทนะครับ เอา500 บาทพร้อมส่งนะครับ ค่าเลี่ยมก็150ถึง200 บาทแล้วนะครับพี่ๆนะถือว่าคุ้มนะราคานี้สมัยก่อนพระเปล่าๆมี 700-800 นะอันนี้พร้อมเลี่ยมผมเอา500 บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ ออกวัดรางหมันนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2552 นะ ด้านหลังเป็นพระพุทธนะครับ ด้านล่างเขียนว่าพ.ศ. 2552 นะ ถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นของวัดรางหมันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับนะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ด้านล่างเป็นลายเซ็นหลวงปู่แผ้วนะครับ เหรียญเม็ดแตงอ่ะให้ดูกับขนาดนะ ประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับพี่ๆนะ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ สภาพน่ารักนะ วันนี้ผมได้มา 3 องค์นะครับ มี 3 องค์เท่านั้น เปิดราคาเท่ากันนะ เอาองค์ละ 300 ส่งให้ฟรีนะ เอาองค์ละ 300 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีนะ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับ ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรเลยนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกวัดหนองพงนกนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2550 นะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่เหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับ เหรียญยอดนิยมเลยนะครับ ในราคาจับต้องได้นะครับนะ ราคาจับต้องได้นะ เหรียญมีประสบการณ์ ราคายังไม่สูงนะครับ พี่ๆนะ นี่นะครับ ที่สำคัญเลยผมเลี่ยมนะ มีจีวรกับเกศานะ นะครับนะมีจีวรกับเกศาให้ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ปกติเส้นเกศาเนี่ยจะได้มายากมากนะครับ ผมไม่ค่อยจะไม่ค่อยเอามาเลี่ยมนะครับ ส่วนตัวแล้วหวงนะครับ พี่ๆนะ อันนี้ผมเอาไปเลี่ยมมาให้เลยนะ มีเกศาให้ด้วยนะครับ ประกันแท้นะครับ พี่ๆนะ ประกันแท้นะครับนะผมไม่เล่นพระเก๊นะครับ พี่ๆนะนี่เลย วันนี้ผมได้มานะ ผมมี5องค์เท่านั้นนะครับ สภาพสวยพอกัน สภาพสวยพอกันนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับนำไปใช้งานขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับ พี่ๆนะ เหรียญสุดยอดประสบการณ์ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะ เอาองค์ละ 1,000 บาทส่งให้ฟรีนะ 1,000 บาทส่งฟรีนะครับ วันนี้ได้มา5องค์นะอ่ะเดี๋ยวผมนำให้ชมนะ นี่นะครับ สภาพพอกันนะ นี่นะครับ เอาฮะขออภัยนะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ ไม่บวกเพิ่มนะต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จไตรมาส51นะครับ ออกวัดรางหมันนะครับ พี่ๆทุกท่านนะ รุ่นนี้นะครับพิเศษเลยนะ มวลสารเนี่ยจะเป็นเส้นเกศาของหลวงปู่แผ้วนะครับ นี่นะ เกศานะฮะจะเป็นมวลสารนะครับ พิเศษมากรุ่นนี้นะ ปัจจุบันหายากมากนะครับแทบจะไม่ค่อยพบเจอ นะครับ เส้นเกศาเต็มองค์พระเลยนะองค์นี้นะครับนี่ นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ปัจจุบันไม่ค่อยเจอนะวันนี้ผมเจอมาหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับพี่ๆนะมีหนึ่งองค์เท่านั้นนะ ปกติพระผงนานๆทีนะครับผมจะมีมาแบ่งปันนะครับ เนื่องจากว่าหาสวยๆค่อนข้างยากนะครับพระผงนะ บางทีแตกบ้างล้านบ้างนะครับพี่ๆนะแต่องค์นี้ผมได้มาสภาพสวยเดิมเลยนะ ผมได้มาสภาพสวยเดิมไม่แตกไม่ลานนะครับถือว่าโอเคนะ มวลสารเป็นเกศาหลวงปู่แผ้วนะครับ ประกันแท้แน่นอนนะครับ ไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับสบายใจอุ่นใจได้เลยนะครับได้พระจากผมไปนะได้รับพระแท้แน่นอนนะครับ ได้มาหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับพี่ๆนะ เอา500บาทนะครับเอา500ส่งให้ฟรีมีองค์เดียวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะสมเด็จสารพัดนึกนะวันนี้ได้มา2องค์นะสมเด็จสารพัดนึกผมได้มา2องค์นะครับถือว่าชื่อรุ่นดีเป็นมงคลนะครับสารพัดนึกนะ นึกอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนึกอะไรก็ขอให้ประสบ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับนะ สารพัดนึกนะครับจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2554นะวัดประชาราษฎร์บำรุง นะครับนะ หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับตรงกลางก็จะเป็นยันนะสีดำๆนี่เป็นเม็ดมวลสารนะครับอยู่เต็มองค์พระแบบนี้เลย นะครับสวยงามมากนะ ด้านหน้านะครับ แท้ดูง่ายเลยนะครับนะ นี่ มี2องค์นะครับสภาพสวยพอกันนะ สภาพสวยพอกัน นะครับเอาราคาเท่ากันนะครับเอาราคาเท่ากันนะ องค์ละ300บาทนะครับเอาองค์ละ300ส่งให้ฟรีนะไม่บวกเพิ่มนะครับมีแค่2องค์เท่านั้นนะครับพี่ทุกท่านนะ ประมาณนี้ นะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่ๆนะผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ